เราจะมาคุยปัญหาเรื่องชาวยิวกับชาวปายที่บอกว่าโอ้โหมีปัญหาหลายประการเกิดขึ้นณพื้นที่แห่งนั้นนะคะ ซึ่งมีหลายกระแสนะทั้งข่าวบนโลกออนไลน์แล้วก็ข่าวจากกระแสหลักไม่ว่าจะทีวีช่องต่างๆก็นำเสนอเรื่องนี้ค่ะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับอีกเสียงหนึ่งนะคะซึ่ง เป็นผู้ที่เรียกว่าอยู่ในพื้นที่เพราะว่าท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแม่ฮ่องสอนคุณสมบัติยะสินนะเราจะไปพูดคุยกันว่า ตอนนี้ปัญหาคืออะไรนะผลกระทบ ที่เกิดขึ้นกับชาวปายเนี่ยมีผลกระทบยังไงบ้างนะคะแล้วก็ทางออกทางแก้มันมีไหมเรื่องนี้จะมีทางออกอย่างไรได้บ้างเดี๋ยวเราจะไปเริ่มพูดคุยสถานการณ์ปัจจุบันกันก่อนกับท่านสสสมบัติไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านสสสมบัติคะ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะก็ ขอชวนคุยเรื่องสถานการณ์ปัจจุบันก่อนค่ะท่านสสคะสถานการณ์ตอนนี้ค่ะปัญหาที่บอกว่า ชาวยิวกับชาวอิสราเอลหรือว่าชาวยิวกับชาวปายเนี่ยเขามีปัญหากันเนี่ยมีปัญหาเนี่ยที่บอกว่าโอ้มีหลายอย่างเช่น อย่างที่เรียนว่ามาแย่งอาชีพคนไทยบ้าง มาสร้างโบสถ์ดูเหมือนจะมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่หรือเปล่า นะคะหรืออะไรหลายๆประการเลยเนี่ยดูแล้วปัญหาที่สสมองเห็นเนี่ยน่าจะเกิดจากอะไรคะ
คือผมเริ่มอย่างนี้ก่อนนะครับว่า ชาวยิวเนี่ยหรือว่า ที่ชาวบ้านเขาเรียกยอยักษ์เนี่ยคือเขามาอยู่นานแล้วนะครับเขาอยู่กัน
มาอยู่สักกี่ปีได้แล้วคะ
มา โอ้ยหลายปีแล้วครับ เขาอยู่เมื่อก่อนอยู่ไม่เยอะครับ เขามา
หมายถึงว่าเข้ามาปักหลักอยู่ที่ปายเลยเหรอคะ
ไม่ฮะคือคนที่มาอยู่เดิมๆเนี่ยเขาเกษียณราชการละส่วนใหญ่
อ๋อ
ผ่อน นะ
ค่ะ
เขาก็มาพักผ่อนอยู่สัก10-20คนแรกๆอะครับ ก็อยู่ก็เขาก็ไปต่อวีซ่าต่ออะไรก็ตามถ้าไปวีซ่าหมดเขาก็ไปต่อเมื่อก่อนเขาเคยต่อแถวพม่าแถวลาวอะไรอย่างเงี้ยข้ามประเทศไปต่อเสร็จแล้วก็กลับมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็เที่ยวเรื่อยๆ นะครับเขาก็อยู่อย่างสงบเขาชอบที่อำเภอปายเพราะมันเป็นธรรม เขาก็อยู่กันอยู่โดยสงบสุขอะครับเขาอยู่ด้วยความแบบเขามีความสุขอะครับเขาก็เลย
อันนี้คืออดีตนะแล้วปัจจุบันล่ะคะ
คือปัจจุบันเนี่ย พอคนเข้ามาเยอะๆนะฮะ
ค่ะ
มาเยอะๆเนี่ยมันก็ไอคนที่อยู่พื้นเดิมจริงๆเนี่ยไม่สร้างปัญหา
โอเค
คนคือต้องแบ่งก่อนแบ่งเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มที่อยู่ประจำอ่ะที่อยู่ประจำเนี่ยเขา
ไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาอยากจะมาอยู่แบบสงบสุขสบายๆ
ใช่แล้วเขาเนี่ยอยู่นานจนพูดภาษาไทยแทบจะได้หมดแล้ว
พักผ่อน อ๋อค่ะ
แล้วรู้วัฒนธรรมของ
โอเค อ่ะอันนั้นเขาไม่มีปัญหาแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้อะค่ะ
คืออันเนี้ยผมจะเล่าให้ background ฟังว่าไอ้คนที่อยู่เนี่ยมันแยกเป็นสองประเภทว่าไอ้คนที่อยู่เขาไม่สร้างปัญหาไอ้ที่คน
ค่ะ โอเค
อันเนี้ยคือนักท่องเที่ยวที่มา3 วัน 7 วัน อาทิตย์หนึ่งสร้างเสร็จแล้วก็กลับ
โอ้
อ๋อต้องแยกประเภทก่อนว่าแยกประเภทก่อนว่าไอ้คนที่เขาอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่าไอ้คนที่อยู่เนี่ยไปสร้างปัญหา
ค่ะ
แต่คนที่มาสร้างปัญหาคือนักท่องเที่ยวที่มาแล้วก็ไปที่มาแล้วก็ไป
อืมค่ะ
เขาก็เลย รวมว่าไอ้กลุ่มยิวทั้งหมดเนี่ยสร้างปัญหา
อืมอืมอืม
คือคุณก็จะ
ก็เหมือนว่าเป็นมาเหมารวม
ว่า มาเหมา
เป็นแบบชาวยิวมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยทางที่ทางสสบอกว่าคนที่เขามาอยู่ยาวๆเนี่ยเขาไม่มีปัญหาอะไรหรอกเขาก็อยากอยู่นานๆ
ว่า ปัญหา เขารู้ว่า ได้
คนที่มาใหม่มาเที่ยว
มาเที่ยว
แบบ
3 วัน 5 วัน 7 วันเนี่ย ก็เป็นส่วนใหญ่ก็พักจากการสู้รบ ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วไปกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มที่
ค่ะ
นี่แหละ
เขาบอกว่าเขาได้เงินจากกองทัพของเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าต้องเกณฑ์ทหารทุกคนใช่ไหมก็เลยเหมือนว่ามาเที่ยวที่ปายว่าอาจจะเป็นที่ชื่นชอบของชาวอิสราเอลเนาะโอเคล่ะงั้นก็คือเข้าใจแล้วว่าคนที่อยู่อยู่แล้วที่อยู่นานๆไม่มีปัญหา
แต่ ครับ
แล้วงี้ปัญหาตอนนี้ อย่างที่นักเรียนค่ะว่างั้นเกิดอะไรขึ้นคะเกิดปัญหาอะไรบ้างคะเกิดจากสาเหตุใดด้วยค่ะ
คือ ก็คือเดิมทีเนี่ยถ้าพอคนมันเยอะขึ้น
ค่ะ
นักท่องเที่ยวเยอะขึ้น คือชาวต่างประเทศมากขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ความแออัดเรื่องจราจรเนี่ยก็มี คือชาวบ้านเคยอยู่สงบสุขเนี่ยพอ
อ๋อ
นี้มาปุ๊บเนี่ย เขาก็ขับรถแบบ อาจจะไม่รู้กฎเกณฑ์ของบ้านเราบางทีเขาอาจจะวิ่งซ้ายวิ่งขวาอะไรเงี้ย
อืม เป็นว่าอาจจะ ผิดกฎจราจรนู่นนี่นะทำให้ คนพื้นถิ่นเขาก็มองว่าเอ๊ะมาแหกกฎบ้านเราอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะอืม
ใช่ใช่แล้วก็ทำให้แบบชาวบ้านเขาก็กลัวอะไรเงี้ยอันเงี้ยเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
กับเมืองท่องเที่ยวที่อย่างภูเก็ตอย่างพวกสมุยพวกพัทยาอย่างเงี้ยมันเขาชินกันละ
อืมอืม
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นในโซนของผู้ประกอบการใช่ไหมฮะแต่เมืองปายเนี่ยเป็นเมืองเล็กๆนะครับเมืองที่เขาอยู่กันเนี่ยก็อยู่แค่เฉพาะหนึ่งตารางไม่เกิน2
ค่ะ
ตารางกิโลเมตรอะครับ
อ๋อบอกว่าประชากรมีประมาณ20,000กว่าเหรอคะ
มี38,000จริงๆแต่อยู่รอบนอกหมดเลย แต่พอในเมืองเนี่ย
อ๋อ
มีประชากรสัก3-4 พันคนเองครับ
ประชากรในเมือง3-4 พันคนอืม
ครับ
แต่ว่าโดยทั้งหมดเนี่ยทั้งอำเภอเนี่ย38,000เหรอคะ
ครับผม
อ๋อค่ะอืมค่ะ งั้นก็คือคนที่ได้รับความ เรียกว่าอาจจะได้รับความ จะใช้ว่าเดือดร้อนก็ว่าได้เนาะประมาณคนประมาณ3-4 พันคนในเมือง นะคะ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าในเมืองเนี่ยเพราะว่าตรงเนี้ยส่วนใหญ่เขาก็อพยพไปอยู่ที่อื่นละ คนในเมือง
อืม
ก็โซนมันมีแค่ โซนที่ชาวยิวเขาอยู่กันเนี่ยประมาณ ไม่ถึง1 ตารางกิโลเมตร
โอเค อ่ะงั้นที่สสเรียนก็คือท่านสสเรียนก็คือหนึ่งอาจจะมาทำอะไรผิดกฎต่างๆเช่นผิดกฎจราจรมีผิดกฎอะไรอีกไหมคะ
ก็โดยนิสัยชาวยิวอะนะที่เขาบอกยอยักษ์คือมันเคี้ยวอยู่แล้วปกติอะ คือเขา เป็นนิสัยพื้นเดิมเขาอะเขานิสัย
อืม
แล้วแต่ชาวบ้านเขาก็รู้แล้วว่าเพราะเจอมานานแล้วเจออย่างเงี้ยแต่
อืม
ไม่รุนแรงเพราะว่าคนที่อยู่ก็ค่อย
อืม
ค่อยทีถ้อยอาศัยกันแต่คนที่
อืม
เขาอาจจะเต็มที่ กับชีวิตอะคือเขาบอกว่าประเทศไทยอิสระอะไรอย่างเงี้ยและเดิน
อ๋อ
เราไปท่องเที่ยวเนี่ยเจ้าที่เองเขาก็บอกว่าเดี๋ยวมันไปแป๊บเดียวก็อารมณ์อร่วยกันผิดกฎหมายอะไรนี่ก็ตักเตือนกันไป
อืมอืม
ก็พยายามควบคุมอยู่นะครับ
ค่ะนะคะ
เมื่อก่อนเยอะอย่างเงี้ยเราก็ตักเตือนกันไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเราถือว่าเป็นการผ่อนปลนแบบว่าเป็นอารมณ์อร่วยกันเพราะว่าเป็นนักท่องเที่ยวเขาอาจจะไม่รู้จริงหรือว่าแกล้งมึนไม่รู้อะไรเงี้ย
อืมอืม
เขาก็พยายามจะตักเตือนอยู่เจ้าที่นะครับเรื่องจราจรครับเรื่องการแต่งกายอย่างเงี้ย
อืม อืม
การแต่งกาย
เอ๊ะมีจริงๆเหรอคะที่บอกว่าเขาไปล่องแก่งที่เป็นล่องห่วงยาง
ล่อง กลางครับผม
แล้วก็นุ่งน้อยห่มน้อยหรืออะไรอย่างนี้ขึ้นมาในเมืองเลย
มันก็มีส่วนน้อยครับ
เสื้อผ้าหุ้มน้อยห่มน้อย
ก็มีส่วนน้อยครับมีบ้างแต่มีส่วนน้อย
ค่ะ ซึ่งมันก็ขัดกับประเพณีขัดกับพื้นถิ่นบ้านเราอะนะใช่ไหมคะกับ
มันก็ชินกันแล้วนะฮะปกติแล้วชาวบ้าน
เอา
ก็เหมือนแอดก็ถามว่าถ้าไปเที่ยวทะเล เที่ยวอะไรในชายหาดแถวพัท
ไม่แต่นั้นมันทะเลไงนี่มันเมืองไงมันแบบมันเหมือนในตลาดอะไรอย่างนี้ไง
มัน
<laughs> ใช่ไหมคะ
ก็มีไม่เยอะนะฮะที่ผม
ค่ะ
เห็นเนี่ยก็มีไม่เยอะมีบางที่โผล่มาแค่นั้นเอง
ค่ะ อืมอืม
อากาศร้อนอะไรเงี้ยเขาก็อ้างว่าเป็นอากาศร้อนเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่อากาศหนาวใช่ไหมเขาก็
อืมอันนี้ก็เป็นแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างซีเรียสเขาบอกว่าก็คืออาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับ
ห่ม
ไม่ว่าจะเป็นกัญชายาเมาอะไรอย่างนี้ค่ะที่ มันแบบชุกมากขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ใช่เพราะมีกัญชาเสรีเนี่ยตอนนั้นก็ไม่คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้นะครับ
อืม
เพราะตอนนี้ พอปล่อยไปสักพักเนี่ยพอมีปัญหาปุ๊บเนี่ยเจ้าที่เขาก็ เมื่อก่อนเขาคิดว่าผ่อนปลน คิดว่าอารมณ์อร่อยกันไปก่อนอะไรเงี้ยพอมีปัญหาปุ๊บเขาก็กวดขันกันตอนนี้ไม่มีแล้วครับเงียบกริบละ
อืม อืมก็
ตอนนี้
ชาวบ้านก็กลัวไงว่าดูดกัน อะไรนะใช้กัญชาแล้วกลัวว่าจะคุมสติไม่อยู่อะไรเงี้ยชาวบ้านก็คงกลัวเหมือนกันแหละใช่ไหมคะ
คือชาวบ้านจริงๆเนี่ยก็ชินแล้วล่ะ
อืม อืม
จริงๆผมว่าที่มีปัญหากันคือผู้ประกอบการ แต่ที่มันปั่นกันขึ้นเนี่ยคือบางคนเสียประโยชน์บางคนได้ประโยชน์อะไรเงี้ยมันก็เลย
มีปัญหาคือผู้ประกอบการเขาเสียประโยชน์อะไรคะ
ก็อาจจะแย่งลูกค้ากันอ่ะ บางคนก็อาจจะแอบขายกันเองตัวเองไม่ได้ขายหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ
คือมีอีกกลุ่มนึงเนี่ยบางที
อ๋อ
ชาวยิวเนี่ยเขาอาจจะคนที่อยู่ยาวๆบางทีเขาเช่าบ้านอยู่ เขาก็ไปทำอาหารกันกิน อะไรเงี้ยเอากินพักพวกกันอะไรเงี้ยก็เหมือนเราไปช้อปปิ้งทะเลอ่ะมันก็ไปทำกันกินก็มีบ้าง
อืม ค่ะ
ก็เขาอาจจะ ไปขายให้กลุ่มเขาเองอ่ะนะเขาก็ไปชุมนุมกันกินกันอะไรเงี้ย ก็
ค่ะ
นะครับแล้วก็ มีหลายๆเรื่องที่ผู้ประกอบการเองก็มีทั้งสนับสนุนมีทั้งคัดค้าน คือเป็นอย่างนี้มาตลอด ที่อำเภอปายเนี่ยระหว่างวัฒนธรรมว่าเราคุยกันมาเมื่อ10 ปี 20 ปีก่อนบอกปายจะเดินไปทางไหน ใช่ไหมฮะว่าจะทิศทางอนุรักษ์ไว้จำกัดนักท่องเที่ยวไหมหรือเราจะเปิดเสรีให้เหมือนพัทยาหรืออะไรเงี้ย
อืม
คือความขัดแย้งในผู้ประกอบการเองเนี่ย ก็มีความขัดแย้งกัน ในอดีตเนี่ย ผู้ประกอบการเล็กๆเนี่ยซึ่งเป็นคนพื้นที่เนี่ย การตลาดก็ไม่ดีพอผู้ประกอบการ ในประเทศที่เขามีความชำนาญเช่นอยู่ภูเก็ตอยู่ต่างถิ่นมาเนี่ยแล้วเขาก็มาประกอบการ 4-5 เดือนเขาก็กลับไป อย่างเงี้ย
อืม
ก็มี การที่ ความเห็นไม่ตรงกันว่า backpack ยังไงแล้วไฮอยู่ยังไงอย่างเงี้ยคือ
อืม ค่ะ
มันพูดกันมาตลอด10 กว่าปี นะครับความขัดแย้งของผู้ประกอบการเองเนี่ยบางคนก็อยากได้ เอาลูกค้าที่มีคุณภาพที่จ่ายแพงๆแล้ว backpack ที่ชาวบ้านเขาอยู่เขาจะทำยังไงที่หัว
ไม่มีสมาคมอะไรต่างๆที่จะเป็นศูนย์รวมความเห็นหรือว่าเป็นคนเคาะอะไรเหรอคะปกติต้องมีสมาคมด้านการท่องเที่ยวอะไรพวกนี้
มีอยู่มีชมรมการท่องเที่ยวอยู่ มีสมาคมเที่ยวอยู่แต่ว่า
ใช่ ก็ยังมีภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอะไรต่างๆภาคเหนืออะไรอย่างนี้ที่แบบเขาดูแลทั้งโซนต่างๆไม่มีข้อสรุปอะไรอย่างนี้เหรอคะ
มันก็ เขาก็บอกว่าให้ต่างคนต่างหาจุดเด่นของตัวเอง เราจะไม่แบ่งว่าใครเป็น backpack หรืออะไรเงี้ยคือความเป็น เขาเรียกว่าทุกคนต้องหาจุดแข็งของตัวเองเช่นกลุ่มที่เป็น
ค่ะ
backpack กลุ่มที่เป็นโฮมสเตย์คุณก็หาจุดแข็งที่จะดึงลูกค้า คุณไว้คือเดิมทีเนี่ยจุด backpack หรือว่า โฮมสเตย์เนี่ยกลัวว่าถ้าความเจริญเข้ามาเนี่ยกลุ่มเนี้ยก็จะหนีไปลาวไป
อืม
น่านไปอะไรเงี้ยเขาก็จะหายไปเขาก็จะเสียผล กลุ่มที่
อืม
โฮมสเตย์ของชาวบ้านพื้นเพเดิม
อืม
นะครับกับกลุ่มที่เข้ามาลงทุนใหม่
ค่ะ
ซึ่งเขาลงทุนเขามีศักยภาพเขามีการตลาดที่ดีกว่าอะไรเงี้ยมันก็มีความขัดแย้งกันตลอดแล้วมันสรุปไม่ได้ครับคือสองกลุ่มนี้ยังไงก็สรุปไม่ได้แต่ตอน
โอเคก็ยังสรุปไม่ได้จนถึงณปัจจุบันนะทีนี้ตอนนี้ที่มีคนสงสัยกันนะสสน่าจะทราบเรื่องนี้ดีว่าโดยสรุปแล้วชาวปายชาวอิสราเอลค่ะที่อยู่ในปายเนี่ยมีสักประมาณกี่คนนะบางคนบอกว่าโอ้โหมีล้นปายแล้วตอนนี้
ไม่อะครับคือคนที่ผมว่าคนที่
ถ้ากี่พันได้บอกว่าบางคนบอก3,000บางคนบอก30,000
ไม่ คือทั้งหมดเนี่ย เดือนหนึ่งประมาณ 3,000 คือเข้าออกเนี่ย คือ 30,000
เข้าออกมาหมายถึงว่าเดินทางมาท่องเที่ยว3,000เหรอคะ
ใช่คือ 30,000นี่คือสถิติทั้งปีนะเข้าออกเข้า3
อ๋อ
ปีนะ คือ1 ปีอะ30,000
หนึ่งปี30,000อ๋อ
ใช่
เดือนหนึ่งประมาณ
เดือน 3,000นะ 2,000
เดือนประมาณ3,000เอา12คูณก็ประมาณ30,000กว่าอย่างนี้นะ
อ่าใช่
อืม
ถ้า10 เดือนก็30,000อ่ะใช่ไหมมัน 30,000มันก็12
ค่ะ
เดือน
อืม ก็
ใช่ไหม
โดยสรุปแล้วตัวเลขประมาณเดือนละประมาณ3,000ที่เข้ามาทีนี้มันอีกประเด็นหนึ่งค่ะสสที่แบบคนอยากเคลียร์ว่าคะ
คือ คือ อย่างนี้ ก่อนเอาเคลียร์ตัวเลขก่อนว่า3,000เนี่ย มันไม่ใช่ยิวหมด คนที่ไอ ชาติที่เยอะที่สุดคือ
อ๋อ
อังกฤษครับอังกฤษคืออันดับหนึ่ง
หมายถึง3,000นี่คือ
คือรวมทั้งหมด นักท่องเที่ยว
ฝรั่งทั้งหมดฝรั่งทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่
ชาวต่างชาติที่เข้ามา
เข้า แล้วเขาไปตีรวมขุมกันหมดเลยจริงๆอันดับหนึ่งนี่คือ ราชอาณาจักรนะคืออังกฤษนะ
อืม
สองคือยิวนะ
อันดับหนึ่งคืออังกฤษอันดับสองคือ
อ่า
ยิวนะคะอิสราเอลนะ
นอกนั้น ใช่
อืม
เดียวอันดับสามนี่ผมไม่ใช่เยอรมันหรือ
งั้นก็ตีซะว่าประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ
200-300นะครับประมาณห้าเฉลี่ยกันนะ200-300ต่อชาติอ่ะ
อ๋อ อ่าทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่งอ่ะสสที่หลายคนก็ถามเหมือนกันว่าแล้วทีนี้ทำไมเขาถึงมาสร้างโบสถ์ล่ะคะเหมือนว่าเขาอยากจะมาปักหลักในบ้านเราหรือเปล่าที่อำเภอปายหรือเปล่า
คือพอคนมาเยอะขึ้นเนี่ย มัน
อืม
มีเหมือนศาสนาคริสต์อ่ะ เขาก็มีนิดหน่อยมีเขามีอย่างของผมแม่ฮ่องสอนเนี่ย มีหมู่บ้านนี้มี5หลังคาเรือนเขาก็มีโบสถ์
อืม
ใช่ไหมคริสต์ที่เต็มของแม่ฮ่องสอนนี่มีเป็นหลายร้อยเลย นะครับ
เหรอคะมีโบสถ์หลายร้อยเหรอคะ
ไม่โบสถ์ของคริสเตียนนะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
มีหลายร้อยครับ
โบสถ์คริสเตียนนั่นแหละค่ะค่ะ
คริสเตียนคริสตังเนี่ยไอครับ
อืม
ไอโบสถ์
อืม
มีหลายร้อยได้มากครับ
อืม
ที่ในโซนของ พี่น้อง ชนเผ่าที่อยู่รอบนอก
อ๋อโอเคนั้นก็คือชนเผ่าเขาถือนับถือคริสต์กันก็มีโบสถ์อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่
ทีนี้อย่างนั้นเราจะอธิบายยังไงเรื่องโบสถ์เนี่ยค่ะ
คือหนึ่งเรื่องโบสถ์เนี่ยมันไม่ใช่โบสถ์ ประเด็น คือมันคือเต็นท์สองหลังมาวางไว้
อ๋อ
มันไม่ใช่โบสถ์นะมันไม่ได้สร้างโบสถ์อะไรเลย
เต็นท์สองหลัง
เอาเต็นท์สองหลังมาติดมาต่อเชื่อมกัน แล้วก็มี
อ่าฮะ
คือมีบ้านหลังหนึ่งมีเนื้อที่ประมาณ2 งาน
อ่าฮะ
บ้านหลังนั้นอ่ะเขาก็เอาไว้เป็นที่อยู่แล้วเขาก็เต็นท์กลางอยู่ข้างๆบ้านเขา พื้นที่
อืม
สองงาน แล้วเสร็จแล้วเขาก็ พอวันศุกร์เนี่ยเขาก็มากินข้าวด้วยกัน แล้วกินข้าวไม่มีกิจกรรมอะไร อันนี้คือทำกิจกรรมทางศาสนา
ไอ้น้องน่าดูจาก ในสื่อทีวีอ่ะเขาถ่ายมาดูมีคนเยอะเลย
อ๋อ200ไม่เกิน200ไม่
อ๋อประมาณ200คนใช่ไหม
ครับ
อืม
พื้นที่ตรงเนี้ยไม่เกิน200แน่นอน
เพราะว่ามีที่สองงาน
ครับแล้วก็มีเต็นท์2 เต็นท์ครับ
สอง สองงานสองเต็นท์ยังไม่ได้แบบสร้างอะไรเป็นโบสถ์อะไร
ผม มีเลยครับท่านไปดูเลย
เขาบอกมีขุดอะไรนะเหมือนเตรียมจะสร้างอะไรมีขุดดินขุดอะไรหรือเปล่า
อ่างเนี่ยสำหรับเขาไว้ล้างมือทำพิธีเขาเฉย เป็นบ่อเล็กๆอ่ะบ่อ
ค่ะ
เมตร 2-3 เมตรเองอ่ะเพื่อไว้เขา
อ่า
เพื่อทำพิธีกรรมทางศาสนาเขาเฉย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าใหญ่วงใหญ่นะครับมันมีอ่างแค่เล็กนิดเดียวเอง คือ
อืม
ทำพิธีเหมือนศาสนาอื่นๆ
อ่ะ งั้นก็เรื่องโบสถ์นี่ก็ท่านสสเคลียร์แล้วก็คิดว่ามีหลายท่านก็ฟังอยู่นะว่าถ้าเกิดใครมีข้อมูลอะไรก็ส่งมาได้ทางรายการก็ยินดีรับฟังทุกฝ่ายเนาะเพราะว่าบางทีก็ เราก็เห็นแต่ภาพนะแต่สสก็เรียกว่าเป็นผู้ที่มีน่าเชื่อถือเนาะที่มีตำแหน่ง <laughs> มีตำแหน่งสสแม็กอยู่เนี่ยนะก็ต้องฟังกัน ค่ะ
ผมยืนยันเลยว่า เรื่องความมั่นคงเรื่องโบสถ์เนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอน
ค่ะ
คนที่มาอยู่เนี่ยที่เป็นผู้สอนศาสนาเนี่ยเขาอยู่มานานแล้วก็เขา
อ๋อ
นี่เขาก็เลยอยากให้ว่าคนที่มาเขาอยากทำอาหารเลี้ยงใครมากินก็กินแล้วก็มาทำพิธีศาสนาแค่นั้นเองแล้ว
ค่ะ
ท่านรู้ไหมว่า โบสถ์ที่เขาเรียกว่าโบสถ์เนี่ยตั้งอยู่ที่ไหน
หลังสถานีตำรวจ
ใช่อยู่ชั้น 2ที่เห็นหมดแล้วครับบริเวณบ้านนั้น
อืม อืม อ๋อถ้ามีอะไรเกิดขึ้นตำรวจก็เห็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คืออยู่ชั้น2ของตำรวจเนี่ยมองชั้นเนี่ย
อืม หมายความว่าถ้าเกิดเขาคิดอะไรที่มากกว่านั้นนะก็ไม่น่าจะมาอยู่หลังตำรวจไอ้สพอปายอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ผม
อ๋อ
เรียนงี้ว่าอำเภอปายเนี่ยอำเภอเล็กนิดเดียว แค่
ค่ะ
เล่มหนึ่งทุกคนรู้เลยว่าอะไรเกิดขึ้นที่อำเภอปาย เอาจริงๆผมเนี่ยบ้านผมอยู่ที่อำเภอปายนะ
ค่ะ
ผมนี่เป็นคนอยู่
เป็นคนปายโดยกำเนิดเลยเหรอคะ
ไม่ใช่กำเนิดแต่ผมไปอยู่ตั้งแต่ปี35ละ
โอ้ค่ะก็ใช่เพราะท่านได้รับเลือกเป็นสสมาหลายสมัยมากเลยที่คุณนาไปดูประวัติเนาะ
ใช่
ก็เรียกว่าได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนหลายสมัยเลยทีนี้ ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นนี้เราก็ได้ทราบแล้วผลกระทบก็คือท่านบอกว่าน่าจะเป็นผู้ประกอบการซะส่วนใหญ่ส่วนประชาชนอาจจะมาจากการที่ว่าเขาอาจจะแบบอาจจะมีความรำคาญนู่นนี่เกี่ยวกับที่ว่านักท่องเที่ยวต่างชาติอาจจะ ไม่รู้กฎอะไรอย่างนี้มาทำอะไรต่างๆนะนั้นทีนี้คือเนี่ยปัญหามันออกมาเป็นระดับประเทศแล้วตอนนี้นะ
ครับ
ทางออกทางแก้ควรจะเป็นยังไงดีคะท่านสสคะในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องยิวกับปะเรื่องยิวกับปายเนี่ยค่ะ จะแก้ยังไงดี
คือยัง ตอนนี้ทางราชการก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับ เขาก็มอบให้เป็นด้านๆว่าถ้าเรื่องจราจรเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ตำรวจเขาก็จัดการละ เรียบร้อย
นะคะ
นะครับทางตำรวจเขาก็ให้คำแนะนำแล้วเราก็ไปแนะนำที่ผู้เช่าว่าเขาก็ต้องมีใบขับขี่ที่ถูกต้องก่อนที่เขาจะเช่ารถเนี่ย คุณก็ต้องอธิบายเรื่องกฎเรื่องเกณฑ์ของจราจร ให้กับผู้ที่มาเช่าเนี่ยให้เข้าใจ อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็เมื่อก่อนเราก็ปล่อยกันนะคือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงนี้พอมันมีปัญหาอย่างนี้เราก็เริ่มเข้มงวดว่า อบรมไปให้คำแนะนำผู้ประกอบการที่ให้เช่าถ้าใครไม่มีใบขับขี่ก็ไม่ให้เช่าไม่ให้ขับเพราะในอดีตเนี่ยเมื่อ10 กว่าปีก่อนก็จีนก็ขับไม่เป็นก็มาฝึกที่นั่นก็ชนกันเละเทะไปหมดนะครับตอนจีนเยอะนะครับเราก็มีประสบการณ์อยู่นะครับเราก็พยายามให้ไปจีนไปอบรมก่อนไปต้องไป ผ่านไม่มีใบขับขี่ก็ต้องไปฝึกก่อนในสนามจนกว่าจะได้ใบรับรองถึงออกมาขี่ข้างนอกได้เราเคยมีประสบการณ์อย่างนี้อยู่แล้วพอทีนี้ มันมีปัญหาอย่างอื่นมัน รวมกันเยอะอะไรเงี้ยเราก็ ทางจราจรก็ให้ตำรวจมอบไปนะครับเรื่องอาชีพ แย่งอาชีพเนี่ยเราก็ให้ตม.ไปจัดการละ นะครับไปตรวจสอบว่าใครบ้างที่มี work permit หรือว่ามีใบประกอบแม่ประกอบเนี่ยเราก็จัดการไอ้คนที่ทำที่นักดนตรีเมื่อก่อนที่เราก็ส่งกลับไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับเรื่องทางด้านสาธารณสุขนี่ก็ทางด้านกระทรวงสาธารณสุขเขาก็ดูแลกันอยู่เรื่องกัญชาอะไรเงี้ยตอนเนี้ยมอบให้ทางสาธารณสุขเขาไปตรวจละ ก็เรียบร้อยดีนะครับช่วงนี้ยังเงียบถ้าไปช่วงนี้แล้วก็สถานประกอบการเองตอนนี้ก็หลังเที่ยงคืนก็ไม่มีละจบหมดละ นะครับ
หมายถึงว่าให้ปิดหลังเที่ยงคืนเหรอคะ
ครับเที่ยงคืนปุ๊บไม่มีละ
อันนี้คือกฎหมายบังคับว่าต้องปิดหลังเที่ยงคืน
อยู่มันมีอยู่แล้วแต่เมื่อก่อนเนี่ยเราอลุ่มอล่วยกันว่าอ่ะไม่เป็นไรนั่งดื่มอะไรไอ้เปิดเพลงนิดๆหน่อยๆได้
อ๋อคือครั้งนี้จะเป็นการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดขึ้น
ใช่ใช่ครับ
อืมค่ะก็เดี๋ยวคงจะมีข่าวออกไป บ้างนะคะว่าตอนนี้ทางหน่วยงานรัฐได้เข้าไปแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วนะคะแล้วก็หวังว่าวันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะที่อาจจะทำให้ผู้คนได้มาติดตามอีก ข้อมูลหนึ่งจากท่านสสสมบัตินะคะเพื่อที่ว่าเราคงจะต้องฟังความรอบด้านนะคะ เพื่อที่จะให้นำไปสู่การแก้ปัญหานะฟังด้านใดด้านหนึ่งไม่ได้วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะที่มาเล่าให้ฟังแล้วก็ มีทางออกแล้วด้วยนะสำหรับเรื่องนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ